ไป ต่อด้วยดิ ชี้ด้วยดูคิ้วด้วย
อืม อ่า ต่อสิต่อสิ ไม่ต้องเขินแล้วอ่ะ <laughs> อ่ะ โอ้ให้น้องเลยอ่ะ
ชี้ไม่ถูกต้องอ่ะครับ
ไหนช็อตนี้ ลอง Boongy ทำเองดูก็ได้นะใช่ไหมโปรบอกหลายช็อตแล้วนี่อ่ะ เอามือจับอย่างนั้น
ทำ
เก่งค่ะ ตามองลูกกอล์ฟไว้นะมองไว้อ้าวไปเลย เออเก่งเก่งเออเก่งโดนทีเก่งมากลูก
ได้ เยี่ยม
เก่งมากลูก
ปึ๊บ อืม
อืม อ่ะขึ้นเลยค่ะมองลูกไว้อือหือ
ไป เท้าก่อน คิดถูกยัง
โอ้เก่งเก่งมากเก่งมาก อือหือชี้ป้าก่อน อย่าลืม
เรื่องนี้
เอาไม้กอล์ฟไปวางก่อนครับ ชี้ป้า
ถูกยัง
แล้วมองลูกกอล์ฟไว้
เอาฟัง ได้
เอาไว้ได้อีกได้อีก